HK416D SLR แต่ลายก็จะอวกาศหน่อยนะครับ ลายแบบดูแล้วมันสวยดีนะ เป็นกราฟิกด้านๆสวยแม่งานคมใช้ได้ครับผมพานท้ายปรับได้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ อัตราส่วนเกือบจะ1ต่อ1หรือเรียกว่า1ต่อ1ก็ได้ แต่เพราะมันอีกนิดเดียวนะครับ จะถึงแล้วแบตเตอรี่เนี่ยใส่ตรงตูดตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่4 pin นะครับ เป็นทรงยาว ใส่พานท้ายกลับเข้าไปนะครับ กดด้วยครับ กดแล้วก็ดันเข้าไปตรงนี้นะฮะพานท้ายสามารถปรับระดับได้ล็อกได้นะครับ หลายระดับ มีศูนย์หน้าศูนย์หลังมาให้เลยซึ่งพับได้นะครับ นี่โอ้โหโคตรเจ๋ง scope เป็นเลนส์ขยายด้วยนะครับ ดูนะฮะนี่เห็นไหมครับนี่ขยายค่อนข้างจะชัดนะครับเลนส์เนี่ยผมว่าเฮ้ยมันเป็นพลาสติกก็จริงนะแต่โอ้ยเลนส์ค่อนข้างจะชัดดูในกล้องยังชัดเลยดูด้วยตาเปล่ายิ่งโคตรชัดซูมได้นะครับเนี่ยเราจะเห็นไหมฮะเนี่ยเลนส์มันเข้าออกได้ นี่คือโหมดยิง auto นะครับเขาจะไม่สามารถปรับเกินไปได้นะเนี่ยปรับดันไปข้างหลังไม่ได้พับไปข้างหน้าปั๊บอันนี้คือโหมดชักยิงนะครับเราก็แค่ชัก ปึ๊บ แล้วก็ยิงออกไปปากกระบอกนะครับมีด้วยกัน2ชุดมีอันนึงยาวเกือบเท่าไม้บรรทัดเลยนะฮะอีกอันนึงเป็นปากกระบอกสั้นนะครับตัวรางนะครับเป็นรางขนาด20 มิลมีสกรีนตัวหนังสือลงไปด้วยนะครับโอ้ใช้ได้นะครับเหมือนเลยนะครับตัวกิ๊บจับพวกนี้สามารถใส่กิ๊บจับที่อยู่ในร้านเราได้ทั้งหมดเพราะรางเป็นขนาด20 มิลนะครับมันถอดออกได้นะครับตัวนี้ถ้าไม่ชอบนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะใส่หรือไม่ใส่ตัวศูนย์หน้าศูนย์หลังก็เปลี่ยนได้นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับนี่ใส่ไป2ชุดพร้อมกันนะครับการปลดแมกกาซีนนะครับก็แค่กดตรงปุ่มตรงนี้นะครับสีส้มๆนะครับแล้วก็ดึงออกมาการใส่กระสุนของแมกกาซีนตัวนี้นะครับไม่ได้ใส่ที่รูนะครับกระสุนเจลก็คือที่เขาให้มาในชุดเนี่ยต้องไปแช่น้ำ5ชั่วโมงขึ้นไปเสร็จแล้วพอขนาดมันได้โตแล้วเราก็เปิดฝาสไลด์นี้ขึ้นข้างบนแล้วก็กรอกระสุนลงไปตรงช่องนี้นะครับให้เต็มนะฮะ ใส่เข้าไปครับ แล้วเราก็ยิงไปเรื่อยๆครับจนกว่ากระสุนเจลจะออกนะครับ ใช้ได้ครับผม ระยะยิงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าประมาณ15เมตรนะครับพอยืนอยู่ตรงนี้นะครับไปจนถึงขอบสนามเนี่ยก็ประมาณนี้15เมตรนะครับ นะฮะถ้าอยากจะชักยิงก็แค่เปลี่ยนโหมดครับผลักไปข้างหน้าครับ แล้วมันก็จะมีเสียงชุดเกียร์นิดนึงนะครับเราก็ดึงครั้งแรกให้ดึงช้าๆก่อนนะครับ กันเฟืองข้างในหักนะครับ ครั้งที่2ก็ ดึงได้ปกติ ผมแนะนำว่าให้เล่นแบบเนี้ย auto ไปก่อนดีกว่าแล้วพอมันพังแล้วค่อยไปชักยิงนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวชักยิงเนี่ยมันไว้สำหรับกรณีที่มันเสียไงแล้วมันก็จะได้เล่นได้อยู่นะครับ139ครับผมใช้ได้ครับผมอันนี้ใช้ได้เลยนะ139เท่าเดิมเฮ้ยแม่นว่ะกระสุน มีแตะ104นะฮะมีแตะ104นะครับกระสุนตัวนี้นะถือว่าใช้ได้มาตรฐานเลยนะฮะนี่คือขนาดแม็กกับมิลนะครับเปลี่ยนเป็นโหมดชักยิงดูบ้างนะครับ นี่ เห็นไหมฮะชุดเกียร์ทำงานแล้วก็ ช้าๆครับผมครั้งแรกช้าๆนิดนึงนะครับ ดู FPS หน่อยนะฮะชักยิงจะพอๆกับที่ยิงไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ โอ้144ครับแรงขึ้นมาหน่อยนะครับผมแรงขึ้นมานิดนึงนะฮะ ใช้ได้ครับผมใช้ได้ครับ150เลย <laughs> เฮ้ยชักยิงแม่งแรงขึ้นว่ะนะครับใช้ได้ครับ นะฮะ149.8นะครับถ้าเป็นโหมดชักยิงแบบซุ่มยิงแบบเล่นกันเล่นกับเพื่อนนะฮะซุ่มยิงผมว่าเฮ้ยชักยิงนี่ดูเข้าท่านะ เนี่ยครับใช้ได้ครับผมนี่เล็งไปเลยนะเล็งจากกล้องเลยนะความแม่นใช้ได้นะคือระยะประมาณสัก7นะ7เมตรถึง10เมตรเนี่ยเฮ้ยผมว่าโอเคสำหรับตัวนี้นะเฮ้ยแบบตัวเนี้ยกับสีแดงพอๆกันนะครับที่ลองทดสอบดูพอๆกันสำหรับตัว HK416D ที่เป็นลาย skin อวกาศเล่นอย่างกับปืนอวกาศนะครับผมตัวนี้สวยงามมากๆวัสดุค่อนข้างดีเป็น ABS ก็จริงแต่วัสดุถือว่าค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างดีพานท้ายปรับได้อัตราส่วนเกือบจะ1 ต่อ 1 กิฟจับมือหน้ามีให้ทั้งหมด2ชุดศูนย์หน้าศูนย์หลังพับได้ scope ซูมได้อีกต่างหากแถมเป็นเลนส์ขยายด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ น้องๆเด็กๆผู้ปกครองที่จะซื้อให้ลูกเล่นความแรงประมาณนี้ครับยิงก็จะเจ็บนะไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะยิงก็เจ็บๆใช้ได้อยู่แต่ความแรงมันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับไม่รุนแรงเกินไปก็สนุกสนานยิงกันระยะประมาณสัก10 ถึง 12 เมตรหรือตั้งแต่7 เมตรตั้งแต่5 เมตรนะครับสบายๆนะครับฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัว HK416D ตัว skin อวกาศนะครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ